สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่น ป๊อบอิท กันนะคะ ทั้งหมดที่เรามีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นอันใหญ่นะคะ เป็นรูปหอยค่ะ แล้วพลิกมาก็จะเป็นรูปผลไม้อะไรก็ได้นะคะ เพราะมันมีสองอย่าง เดี๋ยวเราจะไปเล่นรูปหอยกันเลยค่ะเราเล่นกันเลย และต่อไปอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันเล็กค่ะ เป็นอันเล็กนะคะ อันละยี่สิบบาทค่ะก็มันเดี๋ยวเรา มันเป็นวงกลมค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะมันจะกดง่ายกว่านะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นอันกลางค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสีแดงสีส้มออกสีนี้ แล้วก็สีชมพูความระบุค่ะ อันที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือทั้งหมดเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ